ไม่เลี้ยงกูเลยอะ
เออ ว่าทำเป็นห้องที่เขาอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ย้าย
โอ้โห ลูกแรกลูกแรกสวยมาก
ปูกระเบื้องเขาต้องย้ายของ เฮ้ยเม็ดเดียวมึงทำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยลากไฮแลก
เฮ้ยน็อกเอาท์เซลเลยเนี่ย
แต้มเดียวทำไม่ได้เวลาไฮแลก
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยหมายเอ้ยมาอยู่หน้าแจ่มเลยอ่ะ
แกนออกก็เกมอ่ะ
ไม่ออกหรอกมันฝังดินไว้
ตีเถอะตีคัดซ้าย คัดซ้ายหรือขวาเนี่ยไม่ออกกัน
ตีเต็มๆมาเลยพี่ไม่ออกหรอกเชื่อผมดิ
<laughs> มันอยู่ในมันอยู่ในเขตนี้แหละ
ไม่ออกแก่นอยู่ใต้ดินแล้ว
กินได้ตลอดงาน
เอ้ยยังอยู่อยู่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ยังอยู่ยังอยู่
เข้ามาก่อนพี่รุ่นดึงก่อน
แล้วลูกเกม เอาไว้ทำไม
เข้าได้พี่สาวเข้าได้
อ๋อมันเหลือเหรอ เนี่ย
ตีเลยเธอ
เข้าได้ได้แต้ม แล้วให้แหลกบทแล้วล่ะสวย
ชนเข้าไป
เข้ามาพี่
เข้ามาเข้ามา
ติดเหลี่ยมหน่อยเดียว
สวยครับเปลี่ยนแล้วพี่
เนี่ยสวย
เอ้
เออ
ย ยังอย่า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 พี่อย่าไปจับ
อ๋อสองเล็กเนี่ยลุงตีให้หมดอ่ะนะ
โดนโดนตัวเองเกมด้วย
แต่มีกำแพงนะพูดถึงไง
เออเออไอ้เบิร์ด ตี
เข้าก็มีกำแพงตีก็ได้แล้วแต่ชอบ
เออได้เม็ดหนึ่งเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเหลือ
โอ้โหกระสุนก็เหลือเยอะนี่หว่า
ตี โดนตัวเองอะรู้เรื่องเลยว่าเฮ้ย
นานไง
เออ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ได้ ไม่ได้แล้วลูกนี้ไหลลงมา
ยังอยู่ยังอยู่ได้อยู่